สวัสดีค่ะนะคะเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าพี่ๆน้องๆจะอายุเท่าไหร่นะคะก็
คลิปเนี่ย พากันกินข้าวนอกบ้าน ดู จานเชียว รู้ยังไง ปลาจะไปอยู่หน้าหมด
ยินดีที่รู้จักนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดซับสไครบ์
กินโชว์แค่หนึ่งตัวแต่ไม่ต้องแต่งงานเจอ
ให้
กินข้าวข้างนอกกินช้อนด้วย
พี่นิดนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปดีต่อไปนี้พี่ก็จะไม่เน้นเรื่องของการขายของแล้วนะคะ
ดูที่แม่ตัก มัน นอกรถ
เราก็จะมาเอาความรู้ต่างๆที่เราเคยประสบการณ์ที่เราเคยใช้ชีวิตมา
ของเล่นให้ทุกปี ไม่มีกินตรงอื่นติดได้ปาก
แล้วก็สิ่งดีๆหรือสิ่งที่ไม่ดีเราเคยเจอมากับตัวเราเอง
ว่าจะชอบ โอเค เออ
มาแบ่งปันกับเพื่อนๆพี่นิดมาเรียนรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ
ดูหน้าดิ เด็กเกิดชอบ มาโน้ต
เราลองเอาเงินที่มีอยู่ค่ะนะ
จาก
ในเวลาที่เราเครียดเรื่องเงินเนาะ
คลิปเนี่ย
เราเอาเงินนะคะที่มีอยู่แล้วมันมาขอบคุณแล้วก็มองรูปเงินน่ะนะคะ
จะบอกกับคลิปที่ฝนตก ไม่ได้ ข้าวยกโน่น
แล้วเราก็นำเงินที่เรามีอยู่อ่ะ อาจจะเป็นแบงค์ร้อยใช่ไหม
ไม่รู้ชอบ ข้าวลงแบบเนี้ย
อ่า แล้วก็มาจับอาจจะไม่ได้ทำให้ใครเห็นหรือแค่เอามือไปจับค่ะ
ดู
แล้วก็
คือ
ให้รู้สึกถึงแล้วก็พูดคำว่านะคะ
สูงเชียว แต่ว่าน่ารัก
ขอบคุณ
โลโก้กระปุกแหล่งสู้ชีวิต
เงินที่รักฉันฉันรักเงิน เงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา อาจจะคิดบวกไปอีกว่าฉันมีเงินเยอะนะ ฉันหาเงินเก่ง
คลิป
เงินหาง่าย แล้วก็รู้สึกว่าเงินกำลังจะไหลมาเทมาอยู่กับเรา
มีน้องมาบ่นด้วยนะ
แล้วรู้สึกว่า
มีน้อง inbox มาบอกว่า
สมมติว่าอย่างเช่น
ชอบน้อง มากฝากรูปนี้ให้น้องด้วยนะครับ
พี่ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมพี่ก็
ตั้งใจวาดมากค่ะ
ในคำอธิษฐานนั้น
จากน้องพัชราภา รูปก็สวยด้วย
ก็จะบอกว่าเรา
ขอบคุณน้องพัชราภาด้วยนะกันนะ
ให้เรามีทรัพย์สมบัติเยอะ
อืมเกือบจะจบสวยอยู่แล้ว
ก็แปลว่าเราได้แล้วนะแต่บางคนจะคิดว่าเอ้ย
เกือบหล่นไปหน่อยนึง เก็บตัวไม่ได้ใช่นะแต่ไม่ต้องมาทำเก็บ
รอหนูขอแล้วทำไมหนูไม่ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้แล้วในคำอธิษฐาน
ยังจะมาทำหน้า
คุณก็จะได้ ท่านสมมติพี่ขอพรองค์พ่อใช่ไหม งานอาจจะไม่ได้มาทางเรา แต่จะไปทางแฟน แฟนก็จะมีงาน
คลิปเนี่ย ไม่ยืน
ถ้าเราจะขอในทางเราก็ได้
ยังเซเลย
เราอยากให้ยกตัวอย่างเช่นเราอยากให้คนติดตามช่องเราเยอะๆเราก็อธิษฐานเลยนะแล้วก็เขียนเป้าหมาย
แล้วดู เสื้อ แรงก็แก่เลย แล้วก็ไม่รู้ ดูอะไร จ้องอยู่ตั้งนาน
ไว้นะคะ วางแผนเป้าหมายแล้วก็ติด
ว่าแล้วก็ไปหาอะไรมาหย่อนหน่อยสิ
หรือเอาไปวางใส่เศียร
มันจะลึกไหม
องค์พ่อพระพิฆเนศก็ได้ว่า ตอนนี้เราจะตั้งใจทำความดี
แล้วฝนตกหน่อยเดียวน้ำท่วมตลอดเลย
แบ่งปันคลิปต่างๆช่วยเหลือผู้คนอะไรประมาณนี้
นะเดินไปหายายดีกว่า ยายอยู่ไหนนะ
เราก็ทำนะคะทุกคน
อืม
ก็ลองทำดูไม่เสียหายให้ขอบคุณเช้ากลางวันเย็นเลยก็ได้
คลิปเลยเข้ามาแล้วไม่ทัน
ถ้าสำหรับใครที่แบบอาจ จะ เครียดหนักแต่อยากให้หายเครียด
คลิปเนี่ย ไม่เดียวในมือยิงไม่ทัน
ก็ต้องเอาเงินมาขอบคุณเยอะหน่อย
เนี่ยอารมณ์ดีแต่ก็จะพยายาม
อ่ะ พอเราโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ
ลองคลิปไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าคลิป TikTok
เราให้เราหาภาพมาไว้ดูก็ได้
กับเด็กละเอียดอ่อนจริง
แล้วก็มองนะ
ใครที่มีความรู้พอจะได้รับวิชาการ
อ่ะ เราอาจจะทำคนเดียวอยู่ในห้อง
ก็บอกไม่ได้
ในที่ที่ไม่มีใครเห็นเรานะคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ปล่อยวาง พอเราขอบคุณเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยวาง แล้วก็ทำใช้ชีวิตปกติไปนะคะ ทุกคนค่ะ
คลิปเนี่ย
ในเนื้องานของเราในการลงมือทำเหมือนเราเหมือนกัน
มีความสุขและสีตาของเด็กเลย
เวลาเราออกมาทำคลิปทำความดีแบบเนี้ย
เครื่อง
เราก็มีความรู้สึกเหมือนกันเราอยากจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดแหละแต่บางทีมันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆ
เขาจะเซ ตาไม่ได้ไปเลย แล้วก็
จน
ชื่นใจคลิป
มัน เรายังปล่อยวางไม่เก่ง
บ้าง จะจำได้ว่าวันนั้นแข็งแล้วอ่ะ
มันก็เลยเกิด ความเครียดขึ้นมา อาจจะทำให้เรา
ตลอดทาง
โกรธง่ายโมโหง่าย รับอะไรไม่ได้บางสิ่งบางอย่างนะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า
เด็กนี่มีความสุขกับอะไรง่ายๆนะ
ถ้าเราเกิดขึ้นก็แก้ไขแค่นั้นเองค่ะ อ่ะ เป็นว่าเคล็ดลับนี้สามารถเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องของชีวิต
ชิ้นหนึ่ง
เราต้องรักในสิ่งที่เรามีอยู่ณปัจจุบันค่ะ
ส่วนเนี่ยสารเคมียาย เมื่อไหร่จะทอดก็ไม่รู้